เปิดเส้นทางสู่อาชีพผู้พิพากษา ผู้พิพากษาหรือศาล อาชีพที่หลายคนใฝ่ฝัน แม้เส้นทางที่ต้องฝ่าฟันจะยากแค่ไหน ถ้ามีความพยายามมากพอและไม่ล้มเลิก เริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ต้องมีวันที่ประสบความสำเร็จ จะเป็นผู้พิพากษาต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง 1. มีสัญชาติไทยโดยการเกิด 2. อายุไม่ต่ำกว่า 25 ปี 3. จบปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต 4. จบนิติบัณฑิตไทย มีให้เลือกสอบทั้งหมด 3 สนามได้แก่สนามใหญ่ สนามเล็ก และสนามจิ๋ว แล้ว 3 สนามสอบนี้แตกต่างกันยังไงล่ะ คุณสมบัติของผู้สมัครสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาสนามใหญ่ได้แก่ จบปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตในประเทศ หรือปริญญาตรีหรือประกาศนียบัตรทางกฎหมายจากต่างประเทศ ซึ่งกต.เทียบไม่ต่ำกว่าปริญญาตรี จบเนติบัณฑิตไทย ประกอบวิชาชีพด้านกฎหมายตามที่กต.กำหนดไม่น้อยกว่า 2 ปี ผู้ช่วยผู้พิพากษาสนามเล็กของผู้มีอาชีพพิเศษได้แก่ เงื่อนไขที่ 1 จบปริญญาตรี2ใบ หนึ่งในนี้ต้องจบนิติศาสตร์บัณฑิต จบเนติบัณฑิต ประกอบวิชาชีพในสาขาที่เรียนมา 10 ปี ไม่ต้องเก็บคดีหรือมีอายุงานทางด้านกฎหมาย เงื่อนไขที่ 2 จบนิติศาสตร์บัณฑิต จบปริญญาโทหรือปริญญาเอกในสาขาที่เรียนมาในหรือต่างประเทศก็ได้ จบเนติบัณฑิต การประกอบอาชีพอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ในสาขาที่เรียนมา 3 ปี หรือวิชาชีพกฎหมาย 3 ปี หรือเป็นทนายความต้องเก็บคดี 30 คดี หรือเป็นอาจารย์คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรัฐ 5 ปี คุณสมบัติของผู้สมัครสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาสนามจิ๋ว จบปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต 3 ปีจากต่างประเทศ และจบเนติบัณฑิตไทย และจบปริญญาเอกกฎหมายในต่างประเทศไม่ต้องใช้อายุงาน หรือจบปริญญาตรีกฎหมาย 2 ปี หรือปริญญาโทกฎหมาย 2 ปีจากต่างประเทศ ต้องใช้อายุงาน 1 ปี และเก็บคดี 10 คดี ด่านทดสอบการสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา ได้แก่ 1. สอบข้อเขียน 2. ตรวจสอบสภาพร่างกายและจิตใจ 3. การสอบปากเปล่า ประกาศผลได้เป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาแล้ว จะต้องเข้ารับการอบรมเป็นเวลา 1 ปี โดยแบ่งช่วงการอบรมออกเป็น 12 เดือนดังนี้ ประถมนิเทศ 1 เดือน ฝึกพิจารณาคดีในศาลรอบแรก 1 เดือน อบรมภาควิทยาการ 4 เดือน เช่น ฝึกเขียนคำพิพากษา ฝึกบุคลิกภาพ ฝึกพิจารณาคดีในศาลรอบที่ 2 อีก 6 เดือน พอฝึกครบ 1 ปี จะได้รับการโปรดเกล้าเป็นผู้พิพากษาประจำศาล ผู้ช่วยผู้พิพากษาสนามใหญ่ ปี 65 เปิดสอบแล้วนะ รายละเอียดตามนี้เลยค่ะ สรุปข่าวดังกับทนายจอย